เนี่ยข้าวหอมมะลิ105ครับ ไม่ใช่ข้าวหอมจังหวัดนะครับข้าวหอมมะลิ105เนี่ยสวยๆดวงงามนะครับแล้วไปขายตรงไหนครับเนี่ยครับ ใกล้จะเกี่ยวแล้วประมาณวันที่11นี้ก็จะเริ่มเกี่ยวแล้วยังไม่รู้จะไปขายตรงไหนยังไม่คือข้าวหอมมะลิ105ครับ ที่เก็บเกี่ยวอยู่แล้วก็นี่ก็ประมาณวันที่ เลยยังไม่รู้จะหาทางออกไปทางไหนครับช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าจะให้พวกเราไปทางไหนผมนายสนั่นบุญมีครับหรือชื่อก็สุทธิฉัตรบุญมีคือตอนนี้เราทำข้าวมะลิ105กัน แต่เนี้ยวันที่11เนี่ยก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วทั้งตำบลบ้านนาเนี่ยมีประมาณร่วมพันไร่ พอเกี่ยวแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยจะไปขายกันที่ไหนเพราะยังไม่รู้ว่าราคาที่รัฐบาลบอกว่าจะซื้อ 13,000 เนี่ยแต่แถวเนี้ยยังไม่มีพ่อค้าที่ว่าจะเปิดรับซื้อ แล้วก็ที่เราความทุกข์ของเราอะคือเราเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเมื่อเอาไปถึงยังไม่ได้ตั้งราคาเกิดเราให้เรา 4,000 เราก็ต้องขายเพราะเราเก็บเกี่ยวเก็บเอาไว้ไม่ได้ไม่มียุ้งฉางที่จะเก็บแล้วต้องไปตากไม่ได้ความทุกข์มากคือตอนนี้อยากให้ทาง หน่วยงานต่างๆช่วยหา ท่าที่ว่ารับซื้อข้าว ว่าราคาท่าไหนรับซื้อแล้วเราตั้งราคาไว้เท่าไหร่ เราที่เราก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเพราะรัฐบาลประกาศว่าข้าวมะลิเนี่ยจะซื้อ 13,000 แต่ทั้งจังหวัดเราเนี่ย จะตั้งต้นซื้อของเราเท่าไหร่ โดยให้พ่อค้าเนี่ยได้ส่วนเท่าไหร่แล้วของชาวนาได้เท่าไหร่แน่นอน ตอนนี้เรายังเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเราไม่รู้จะหาทางออกยังไงว่าจะเอาไปขายยังไงราคาเป็นยังไง รถเกี่ยวก็นัดแล้ว แต่ยังไม่มีที่ไปอะครับ ตอนนี้เหมือนชาวนาตาบอดหูหนวกสิ้นหวังเพราะไม่รู้ทาง ไปทางไหนเลยครับ
สะดวกอ่ะ
ของแกกี่ไร่
ของฉันน่ะมะลิอ่ะมี3 ไร่แต่พี่โลกสีอ่ะฉันมี21 ไร่
คิดเอา
พิโลกสี่ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่เลยเลี้ยงควายแล้วก็คือเป็นอาชีพเสริมก็ ทำนาด้วยทีนี้ข้าวก็ยังขายไม่ได้ควายที่จะขายจะเป็นอาชีพเสริมที่จะไปช่วยแก้ปัญหานี่ถูกอีกครับ เนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยปกติจะแสนกว่าปีนี้บอกขาย 60,000 มันมาต่อ 30,000 เนี่ย คนเลยแพร่พันเต็มคอกอยู่ตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้ เลยไม่รู้จะไปพึ่งอะไรเนี่ยควายก็ดันถูกข้าวก็ขายไม่ออก เนี่ยตัวอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ย 20,000 กว่าแล้วนี้ให้มาซื้อ 5-6,000 ผมก็เลยยังไม่ขายกักไว้ก่อน ก็ดูรัฐบาลก็ได้เอาว่าเอาควายต่างประเทศเอาเนื้อจากต่างประเทศเข้ามาอีกแล้วควายบ้านเรายังขายไม่ออกอย่างเงี้ยจะทำยังไง บอกก็รับซื้อกิโลละ80 บาท แล้วจะตัวอย่างเงี้ย มันก็เป็นตันละที่จริงมันจะได้ 80,000 แล้ว80 บาท พ่อค้าซื้อ 30,000 ก็จะให้พวกเราอยู่กันได้ยังไงข้าวอ่ะถ้าราคามันไม่ได้หมื่นนะมะลิเนี่ยจะเอาให้ควายกิน เอากินนี่เนี่ยกินข้าวเนี่ยข้าวมะลิเนี่ยมะลิ105กินเลยนี่ เนี่ยมันอยากถูกนี่นัก กินเลย
คือข้าวกข43นะครับ ที่บอกว่าเป็นข้าวพรีเมียม
สมเกียรติโสพลพงศ์วิพัฒน์นะครับผู้จัดการใหญ่สหกรณ์ชาวนาวชิระบารมีจำกัดครับอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรเนาะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวข้าวกันนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับปัญหาหลักของตอนนี้ก็คือเรื่องของราคาผลผลิต นะครับซึ่งปีนี้ต้องถือว่าเป็นปีที่แย่ที่สุดของเกษตรกรนะครับก็คือว่าข้าวราคาก็อยู่ประมาณสัก 5,000 บาทต่อตันต้องการตลาดนำการผลิตอยู่แล้วครับคือถ้าเราทำโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปขายที่ไหนนั่นคือปัญหาของเกษตรกรมาโดยตลอดนะครับเพราะปีหน้าหอมมะลิอาจจะกลับมาอีกนะครับเพราะข้าวหอมมะลิราคามันไม่ตกปีนี้ราคาค่อนข้างดี
สรุปก็คือที่นี่ยังไม่ได้เปิดรับซื้อหอมมะลิ
ครับอย่างครับโครงการพิเศษที่เราทำกับบริษัท CP จำกัดนะครับก็คือเรื่องของกข43นะครับซึ่งเรามีแปลงเพาะปลูกอยู่ประมาณสัก 1,000 ถึง 1,500 ไร่นะครับเราก็รับสมัครสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยครับทำโครงการร่วมกับทางบริษัท CP ทางสหกรณ์ก็จะเข้าไปช่วยเรื่องของการดูแลการให้ทุนสนับสนุนนะครับแล้วก็รับซื้อคืน นะครับโดยทางบริษัท CP นะครับซึ่งก็จะได้ราคาบวกจากราคาข้าวขาวปกติอีกตันละประมาณ 3,000 บาทนะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะตอนนี้มีสมาชิก ยื่นความจำนงที่อยากจะเข้าโครงการเพิ่มนะครับเยอะพอสมควร ก็วันนี้ราคาซื้อกันอยู่ 8,500 ถึงเกือบ 9,000 ข้าวขาวนะข้าวกข 43 บวกแล้วครับบวกแล้วเบ็ดเสร็จวัดความชื้นคือ
ที่บวกแล้วเนี่ยนะ